ก็สวัสดีนะนะนักตกปลานะครับ ก็วันนี้นะครับก็ จะมาแกะกล่อง ตัวรอกนะครับ bait casting ของอ่านี่เลย แบรนด์นะครับ Abu Garcia เนาะ ตัวนี้จะ เป็น gen ใหม่นะครับ เป็น gen สี่นะครับ Pro Max สี่นะครับตัวนี้ สเปคคร่าวๆเลยนะครับสเปคของ รอกตัวนี้ก็อยู่ที่ ball bearing ก็อยู่ที่หกนะครับหก ball bearing นะครับรอบอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ เบรกสูงสุดอยู่ที่หกกิโลนะครับ น้ำหนักตัวรอกตัวนี้จะหนักกับ กว่าตัว Pro สองอยู่หนึ่งกรัมนะครับตัวนี้จะหนักอยู่สองร้อยสามกรัมนะครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราเราไป unbox แกะกล่องภายในกันเลยครับ นี่นะครับกล่องภายใน โอเคครับนะนะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องอ่า Abu Garcia Pro Max สี่นะครับแกะกล่องกันดูภายในว่ามีอะไรให้บ้างนะครับ เปิดมาอย่างแรกเลยนะครับก็เป็น ถุงนะครับ ถุง ถุงใส่รอกนะครับตัวนี้เขาแถมให้มาเป็นถุง ตีแบนนะครับเป็น Abu Garcia เลยเนาะ ต่อมาก็เป็นในเรื่องของคู่มือนะครับ คู่มือ คู่มือ อ่าแผ่นไดอะแกรมนะครับ นี่ ไดอะแกรมนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผนภาพบอกนะครับ อยู่ในนี้หมดเลยเนาะ Pro Max นะครับตัวนี้ นี่ยังไม่หมดครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ของ number นะครับ number ว่าผลิตมาตัวที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็ มาที่น้ำมันนะครับ ตัวนี้แถมน้ำมันให้ด้วยนะครับ น้ำมันหยอดรอกนะครับ โอเคมาถึงไฮไลท์นะครับตัวนี้มาแล้วนะครับตัวรอกนะครับ นะครับ ตัวรอกนะครับดีไซน์เนาะ หมุนลื่นนะครับตัวนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าตัวนี้หก ball bearing นะครับ จุสาย พี อี สอง ได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับตัวนี้ หรือใครจะจะเอาไปแต่ง เป็นตก แนวเหยื่อเบาก็ได้ครับสายเหยื่อเบาก็ได้ตัวนี้มี สปูลรองรับแล้วนะครับมาขายแล้วเนาะตัวนี้ สีของเขาก็จะออกแบบ นะครับ รูปแบบสีเนาะ ฝาข้างนี่ให้ดูฝาข้างก่อนนะครับ ในกล้องอาจจะเห็นสีไม่ค่อยชัดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะแพนมุมกล้องให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งครับผม อ่าตัวนี้พิเศษนะครับ ตัวนี้มีเพจมีเพจตรงนี้ด้วยนะครับ เพจ Engine นะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็น โอเคครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอันนี้ผมกลับมากล้องมาอีกด้านหนึ่งเนาะเพราะว่ากลัวนะนะเห็นไม่ชัดนะครับ ตัวนี้ ตัว body นะครับไม่ใหญ่นะครับ ก็ เนี่ยครับมือผม นะครับกระชับมือนะครับวาง นะครับ ตัวนี้ ก็จะ รูปร่างภายนอกนะครับ ถือว่าน่าใช้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งที่น่าใช้เพราะว่า เราสามารถหาตัว spool ตื้นนะครับถ้วยตื้นตัวนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถแต่ง ให้เป็น แนว แบบเหยื่อเบานะครับ ตกไฟเนตตก stim นะครับ ตัวนี้สบายมากเลยนะครับ กับงบประมาณที่ไม่เกิน สามพัน เนาะ ถือว่าเป็นรอกราคาประหยัดนะครับ เป็นซีรีส์ราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ นานาวงการ นักตกปลานะครับ ที่ อยู่มานานแล้วจะรู้เลยครับว่า ตัวอาบูเขาพัฒนาขึ้นมาจนถึง รุ่นที่สี่นะครับ ตัวนี้เป็น Pro Max สี่นะครับ รุ่นที่สี่เลยนะครับ พัฒนามาตั้งแต่ Pro โอ้ย Pro Max เก่าเป็นรุ่นที่ซีรีส์เก่าแก่มากเลยครับ พัฒนาขึ้นมานะครับ ตัวนี้ถูกพัฒนาแล้วก็ถูก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ บางอย่างนะครับ ให้น่าใช้ขึ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว จะ แกะดู spool เนาะ นี่ครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น spool สามสิบ สองนะครับ spool สามสิบสองเนาะ ถ้าจำไม่ผิด จะเล็กกว่า spool ตัวของอ่า Pro Max สามอยู่นะครับหนึ่งมิลเนาะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ฝั่งแม่เหล็กนะครับ ฝั่งปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ เราสามารถเพิ่มตรงแม่เหล็กเข้าไปอีก นะครับ จากเดิมมีห้านะครับ เราเพิ่มไปอีกห้าได้นะครับ เป็นสิบนะครับ ตัวนี้ก็จะ ปรับเหยื่อนะครับ สามารถปรับเหยื่อได้ละเอียดขึ้นนะครับ ปรับเหยื่อได้ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็การส่งเหยื่อก็จะดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ รูปร่างฝาข้างเนาะ ดูด้านในนะครับ ตัวนี้ ชุดด้านในนะครับ ตัวนี้ของใหม่แกะกล่องเลยนะครับผมตัวนี้ คานครับสวยนะครับ ตัวนี้สามารถแต่งได้นะครับ ยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆนะๆนะครับที่มี รุ่นอื่นอยู่นะครับ เราก็สามารถสับเปลี่ยนพวกอะไรบางตัวได้นะครับ เช่น คานลายพวกนี้ครับ หรือว่า ฝาปิดเขาควายนะครับ พวก ฝาหน่วงต่างๆนะครับ สามารถเปลี่ยนกันได้ครับ สตาร์ก็สามารถใส่ของไดว่าได้ครับ เพิ่มเติมของแต่งไดว่าเนาะ ตัวนี้ ก็คือ อตอบโจทย์นะครับสำหรับสายงบที่ ไม่ต้องการงบประมาณเยอะแยะมากมายนะครับ งบกลางๆเนาะ อยู่ที่ประมาณ สองพัน ราวๆเกือบ สามพัน นะครับ แต่บางร้านอาจจะขาย สามพัน นะครับ ก็ ก็ไปตามท้องตลาดนะครับ ตามแล้วแต่ร้านค้าด้วยนะครับผม ตัวนี้